โอ้ยจะบ้าตัวเองแล้ว ดมแล้วคุณเอิร์ธเขาดมแล้วดิใคร test ให้ก็ให้หลายๆคน test ปังมากจ้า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 เพ่พูดกระเป๋าแล้วน้องเอ้ยพี่พูดกระเป๋ามาอย่างแรกเลย อ่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ยเธอฉันยังไม่รู้เลยนะกี่นาทีแล้วอะ แต่ตอนเป็นสิวว่ามันจะมีงานอยู่แล้ว ติด กลิ่น เท่าที่ test ดูอะมันก็ได้กลิ่นทั้งวันนะ ใช่ก็ เท่าอกฉันอะ นี่ก็ผู้ชายเกือบ ร้อย เยอะมากเอาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ ลองใส่ MacBook iPad อยู่ไหน iPad อยู่นี่ ลองใส่ MacBook ลองใส่ iPad ลองแถมใส่ฮูลาฮูป ใส่ฮูลาฮูปได้ เฮ้ย Amazing เฮ้ยใส่ฮูลาฮูปได้กูจะบ้า เฮ้ย โอ้ my god อ่ะลองดูเอาฮูลาฮูปออกมาหนึ่ง iPad 2 MacBook 3อ่ะเฮ้ยเอาจริง กู ยอมแล้วหมอ ซื้อของก่อน มาซื้อด้วย LOL เฮ้ยเหนื่อยวะ อ่ะเดี๋ยวลองดูใส่อะไร ใส่ iPad ใส่ MacBook ใส่นี่ อ่ะเดี๋ยวจะมีดราม่า MacBook ใคร MacBook พี่สาวจ้า ชื่อเหมียวลี่ อ่ะที่ลูกที่เป็นขนแมวอ่ะ you know ไอใส่ได้หลายอย่างมากตอนนี้ อ่ะ ก็ต้องมาซื้อแล้วปะ อันนี้แถมด้วยนะบอกให้อันนี้แถมกระเป๋าไม่รู้แพงอะไรด้วยแต่แพงเฉยงง แต่ว่าอยากแถม อ่ะ ใส่แมวให้ดูหน่อยแกเราโปว่าถ้าเราลุกตอนเนี้ยเราเดี๋ยวแป๊บเขาแป๊บนึง โอ้ยเหี้ย ขอโทษ ลูก มานี่มานี่ ซื้อเถอะ สมพรช่วยพ่อหน่อย อย่าพึ่ง สมช่วยพ่อก่อน เพราะอยากขายของลูกโอ๊ยสมไม่เอา แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง คือจริงๆอ่ะมันใส่แมวได้เว้ยเธอแต่ว่า อุ้ยใส่ได้ด้วยลูกอยู่ได้แล้วเก่งมากครับเก่งมากครับ ไม่เข้าเหรอหนูไม่อยากเข้าเหรอคะกลัวเหรอ มาไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าทุกคนโทษทีแมวไม่ให้ความร่วมมือ ลิปลอยบ้า ไม่ชอบหวานหวานนะชอบถ้าไม่ชอบหวานหวานนะ จริงๆมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นทุกคนต้องมาลอง test มาลอง test ที่บูธได้มาลอง test ที่บูธได้ ถาม ขออนุญาตนะครับคือไม่สามารถจ่ายบัตรได้นะที่งานต้องเป็นเงินสดหรือว่าสามารถโอนผ่านแบงก์อะไรอย่างเงี้ยได้ครับผม อ่ะพี่งัด มาขนาดนี้ละมาซื้อพี่หน่อยก็ได้ กระเป๋า ใส่ได้ยัน รู้ป่าวว่าอยากขายแค่ไหน แต่ตั้งใจขายสุดๆนี่เป็น CEO ทำทุกอย่างเลยเป็นครั้งแรกทำคนเดียวงง มีซิปไหมมีจ้าเธอมีซิปปิดเรียบร้อย สวยงาม เหนื่อยดีหอบแล้วเนี่ยเออเลิศ เออเลิศแกมาซื้อให้เราด้วยดิ พ่อค้าคนนี้นะครับก็ตั้งใจขายด้วยใจนะครับก็ถ้าเกิดใครแบบผ่านมานะครับที่บูธ LL หรือว่าใครที่มาดูนะครับต่อให้แบบเราจะไม่รู้จักกันเราก็ตามนะแต่ถ้าเธอดูไลฟ์นี้เราชื่อมิก นั่นแหละแล้วถ้าเธออยากซื้อของเราก็ฝากด้วยนะครับผมเพราะเราตั้งใจทำให้ทุกอย่างเลยนะกระเป๋าเราก็ตั้งใจทำนะครับอันนี้ก็ตั้งใจทำเราแถมให้ด้วยแพงด้วยงงมากแพงอะไรก็ไม่รู้ฮะนี่ ลด90โอ้ยไม่ได้ดิแก อ๋อกระเป๋า 1,190 ครับ99 90 จำไม่ได้ด้วยเป็นไงล่ะช่วงนี้มันทำอะไรเยอะเกินไป พ่อค้าขายเก่งเวอร์อันนั้นแหละเธอ แล้วก็ลิปบาล์มนะครับ249ใช่ <laughs> จำไม่ได้อายเขาว่าเริ่มไม่ไหว ปักตะกร้าแกมีขายที่ LL นะครับผม ติดงานนะแกฝากได้ไหมล่ะไหนพี่กินมาเหรอ บูธใช่ครับผม1,119ครับผมคนไม่มีบัตร เดินไปซื้อได้ไหมเหมือนจะได้นะถ้าฉันจะไม่ผิด แล้วก็เป็น balm stick นะครับเป็นน้ำหอมนะจ๊ะ ด้านในมีกี่ช่องเหรอ ด้านในมีช่องท้วนครับผม แบบ ช่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยแต่ข้างนอกอะมีแถมตรงนี้นะ แล้วก็มีแถมกระเป๋านี้ให้ด้วย อยู่ต่างจังหวัดอ๋อ How about in the fan? I'm so sorry about the bag because I'm not sure. Maybe next time I will sell it again, maybe in online and shipping to your country. ลิปไม่ใช่ลิปแกมเป็นลิปก็ได้ลิปบาล์มน้ำหอมyou know เข้าใจถูก พร้อมนะครับผม Is the brown bag? Yes, the brown black it is. Okay, you can buy maximum 15 bags. Yes. โอเคครับ ถ้าเกิดถึงเวลาที่สมควรแล้วฮะ ผมเหนื่อยมากวันนี้ผมพูดเลยนะ ส่วนเรื่องสีก็ซื้อ3สีไปเลยสิจ้าที่รัก เปล่า maybe เราจะได้ใจเราไปด้วย โอเคทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ LL ยังมี live streaming อยู่นะทุกคนถ้าเกิดคนอยากไปดูอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากได้นะครับ ใครมาที่บูธก็แวะมาซื้อได้นะครับ จุ๊บๆ จะไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาช่วยกันดูนะครับ ใช่ครับขายพร้อมบูธครับผมเจอกันที่บูธครับทุกคนอ้อนแม่อ้อนทุกคนนะครับตอนเนี้ย ก็ถ้าเกิดใครอยากได้นะคือเราทำด้วยใจจริงๆ ขอบคุณนะครับทุกคน Good night ครับ เจอกันวันเสาร์อาทิตย์ครับ โอ้ยกดปิดไงอะ